คันนี้นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ สี่เจ็ดแปดเก้าแปด เท่านั้นนะคะ สี่หมื่น โลนั่นแหละทุกคนนะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction ได้จอ touchscreen ได้แม็กสวยมากนะคะ พี เอฟ วัน แบบนี้เลยนะจ๊ะ พร้อมยาง แน่นอนต้องยางใหม่นะคะ กระจกค่ะ เป็นปรับไฟฟ้ารถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ผ่อนเบาๆเพียง หกพัน กว่าบาท รายได้ หมื่นสองพัน ก็เป็นเจ้าของคนเดียวได้เลยนะคะคันนี้ อยากได้รถปีใหม่ๆ ผ่อนเบาๆ ไมล์น้อยๆ ออปชั่นเยอะๆนะคะ คันนี้คือใช่แล้วจ้ะ เจอคันที่ตามหาแล้วจ้ะทุกคนมา มาดูกันต่อนะคะ ก็เป็น Attrage จี แอล เอ็กซ์ นะคะ เครื่อง พันสองร้อย เกียร์ออโต้ รถปี สองพันยี่สิบ ใหม่พอไหมจ๊ะ ผ่อนสบายๆเพียง หกพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาท สูงสุด เจ็ด ปี ผ่อนเบาพอไหมจ๊ะ พอเนาะ <laughs> รายได้ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน ออกคนเดียวได้เลยนะคะ คันนี้ไมล์น้อยพอไหมมาดูกันนะจ๊ะ คันนี้นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ สี่เจ็ดแปดเก้าแปด เท่านั้นนะคะ สี่หมื่น โลนั่นแหละทุกคนนะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะจ๊ะ multifunction แล้วนะจ๊ะ พร้อมถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag นะคะ ขออนุญาตซูมเอาโอเคนะคะ นี่มาดูกันนะคะ ได้ความปลอดภัย ได้ความปลอดภัยนะจ๊ะ แล้วก็ได้ความสนุกด้วยนะคะ ในการขับรถปรับโหมดได้ด้วยสิ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะคะ ทุกอย่างได้หมดแล้วนะคะ ที่พวงมาลัยแล้วไม่ต้องเอื้อมไปไกลๆแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จอของเขาค่ะ เป็นจอศูนย์เดิมเลยนะ จากศูนย์มิซูนะคะ นี่นะคะ ก็ได้จอทัชสกรีนนะคะ ได้ได้กดปุ่มแบบว่าได้ทัชสกรีนด้วยสนุกจังนะคะ แบบนี้เลยบลูทูธนะคะ ตั้งค่ายังไงก่อน ตั้งค่าอะไรก็ตั้งได้เลยนะจ๊ะ ใช้กันเองนะ ใช้สนุกสนุกนะนะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็จะได้ช่องแอร์แนวนอนนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ ได้มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เผื่อใครหาไม่เจอนะคะ แล้วก็จะมีเก๊ใส่ของนะคะ ที่วางแก้วสองที่นะคะ แล้วก็จะมีเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายๆ เบรกมืออยู่ตรงนี้จ้ะนะคะ ที่วางแก้วนะคะ หนึ่งตำแหน่งตรงนี้อีกที่หนึ่งค่ะ คันนี้ได้ book service ติดรถมาด้วยนะคะ เป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะกันมาตลอดนะจ๊ะ นี่ ด้านบนนะคะก็จะมีไฟหน้าเก๋ง อุ๊ย สีฟ้าน่ารักนะคะ ม่านบังแดดไม่ได้หลุดนะ ไม่ได้หลุดนะคะ มันเปิดออกได้นะคะ สามารถเปิดพับไปด้านข้างได้ ใส่กลับไม่ได้นะคะ นี่มีกระจกในตัวแบบนี้ด้วยนะคะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็จะเห็นพี่พลอยตรงนี้ นะคะ ก็ตามหารถที่ปีใหม่ๆ พวงมาลัยนะคะ multifunction จอ touchscreen ได้รถไมล์น้อยๆด้วย ได้ขับเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ นี่คันนี้เป็นเบาะพรมสลับผ้านะคะ มีที่วางแขนปุ๊กปิ๊กให้ตรงนี้ด้วย ไม่แบบเทอะทะจนเกินไปน่ารักดีนะพลอยชอบนะคะ ด้านหลังค่ะนั่งได้กัน สองสาม คนนะคะ เอาที่พักแขนนะคะ ขึ้นไปได้อีกที่หนึ่งที่นั่งนะคะ มีที่วางแก้วมาให้อีกนะคะ เพดานสะอาดนะคะ ภายในหอมสดชื่นนะคะ เพราะคันนี้เป็นรถปีใหม่มากนะคะ เป็น Attrage จี แอล เอ็กซ์ เครื่องพันสองปี สองพันยี่สิบ นะจ๊ะ ผ่อน หกพัน กว่าบาทเองทุกคนนะคะ และยิ่งถ้าใครมีเครดิตดีๆนะ เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้อีกนะคะ ใครอยากได้รถนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ นี่เลยจัดให้แล้วนะจ๊ะ พร้อมส่งล้อหมุนทั่วไทยด้วยค่ะ ข้างนอกยังไม่พอในรถปีใหม่ แน่นอน แม็กก็ต้องใหม่ทุกคน ได้แม็กสวยมากนะคะ พี เอฟ วัน แบบนี้เลยนะจ๊ะ พร้อมยาง แน่นอนต้องยางใหม่นะคะ กระจกค่ะ เป็นปรับไฟฟ้า มือจับเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง หกสามห้าเก้า นะจ๊ะ หกพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาท สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะจ๊ะ ด้านหลังมีห้องสัมภาระให้ด้วย อยากดูใช่ไหม ไปไปดูกันนะคะ ห้องสัมภาระของเขานะคะ รถสี่ประตูนะคะ ก็จะได้พื้นที่ที่ กว้างนะคะ กว้างเลย นี่ค่ะ ได้พื้นที่กว้างๆแบบนี้ นะคะ แบบนี้นะ ตัวล็อกกลอนประตูเดิมนะคะ น็อตที่ไม่เคยหมุนเกลียว รถที่ไม่เคยถอดอะไรไปซ่อมเลยนะคะ น็อตต้องเดิมๆแบบนี้ โฟกัสไหมจ๊ะ นี่ค่ะ โฟกัสแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวน็อตนะคะ ก็จะเดิมแบบนี้ค่ะ แล้วก็รถก็จะเป็นสี เดียวกันกับตัวน็อตแบบนี้ด้วยนะคะ ตามหามานานนะคะ วันนี้ได้เจอสักทีนะ รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ผ่อนเบาๆเพียง หกพัน กว่าบาท รายได้ หมื่นสองพัน ก็เป็นเจ้าของคนเดียวได้เลยนะคะ คันนี้รถไมล์น้อย สี่หมื่น โลนะคะ พร้อม book service นะคะ พร้อมฟังก์ชันสนุกๆในรถให้ได้ใช้งานกันนะคะ อีกหนึ่งคันที่อยากจะให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของนะ ยังไงก็ขอคนหนึ่งนะ รถมาคันเดียวจริงๆนะคะ นี่คือเสน่ห์ของรถมือสองค่ะ ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ออกรถกับ พี เอส Auto ไม่ต้องมาถึงที่นี่เลย เดี๋ยวเราไปหาเองนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยเหนือใต้ออกตก เราก็ไปส่งนะจ๊ะ อย่าลืมฝากขนมมาให้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ก็ฝากกันไปด้วยกับ พี เอส Auto นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ subscribe subscribe ก่อนนะ กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ให้ด้วยนะคะ แจ้งเตือนปุ๊บ เดี๋ยวจะมีรถคุณภาพดีๆมาให้ดูกันนะคะ ทุกวันเลยนะคะ ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพกันไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ